ทำไมถึงคิดอย่างนั้นว่าว่าไม่อยากอยู่เพราะอะไรนะทำไมรู้สึกงั้น
เบื่ออะไรต่ออะไรเรื่อย
เบื่อมันเบื่อยังไงอะคุณป้ามีอยู่บ้านอยู่กับใครบ้างอะ
อยู่กันเนี่ยสองคน
อยู่กันสองคน
อยู่กันสองคนตายาย
ก็มีลูกหลาน
มีไหม
ลูกหลานเขาก็อยู่ข้างนอกกันหมด
อ๋อ
แต่เข้าบ้านกันก็ไม่ค่อยได้
อืม
คิดถึงลูกคิดถึงหลานบ้าง
อ่ะแล้วลูกมาดูบ้างไหมล่ะ
มา
อ้าวมาก็มาแล้วนั่นก็เนี่ยคนนี้ลูกไหมอ่ะ
หลานหลานยาย
อ๋อหลาน โอ้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วคุณยายเนี่ยหลานก็มาดูให้อย่าไปคิดอย่างนั้นคือชีวิตเนี่ยมันมีประโยชน์นะการที่เรามีร่างกายมีใจเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะถ้าเราไปแบบโอ้โหอยากตายก่อนนะตายแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะมันรับผลอย่างเดียวนะเข้าใจไหมมันจะรับผลอย่างเดียวแล้วคือถ้าตอนนี้เรามีเราสร้างเหตุได้อยู่นะเหตุที่ดีอะทำได้คุณยายยายอยากทำบุญก็ทำได้ยายอยากให้ทานกับคนก็ทำได้ให้ความรักความปรารถนาดีกับคนก็ทำได้ทำใจตัวเองให้มีความสุขก็ทำได้ตอนที่เรามีร่างกายนี่แต่ถ้าเกิดว่าถึงเวลาตายมันตายปั๊บทีนี้ยายรับผลแล้วนะหมดโอกาสทำเหตุเข้าใจไหมเออยายตอนนี้มีชีวิตอยู่ทำเหตุไว้ก่อนเถอะเชื่อหมอนะอยากไปวัดไปทำไปทำเลยในตอนเนี้ยนะอย่าเพิ่งไปรีบแล้วไปทำร้ายตัวเองไม่ได้นะ
บางบางเรื่องก็ทำแล้วถูกขัดขวางเนี่ยมีปัญหา
<chuckles> ก็เอาที่พอทำได้เอาพอทำได้บางทีมันไม่สมใจเราทุกอย่างหรอกนี่เราจะทำอะไรตามใจหมดบางทีมันก็ทำให้คนอื่นเขานั่นด้วยก็ดูคนอื่นด้วยแต่สำคัญที่สุดเลยอ่ะทำใจตัวเองให้มีความสุขนี่สำคัญที่สุดถ้าใจตัวเองมีความสุขเนี่ยเวลาที่มันถึงเวลาตายนี่มันจะแบบมันจะไปต่อแบบมีความสุขนะเขาเรียกจิตสุดท้ายเข้าใจไหมแต่จิตสุดท้ายเศร้าๆนี่มันลงนรกเลยนะมันมันจะเศร้ากว่าเก่านะผมจะบอกให้นะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยตายปั๊บสบายแล้วตูหมดเรื่องราวไม่จริงนะจิตตอนท้ายมันเป็นยังไงมันก็ไปต่ออย่างนั้นน่ะเพราะนั้นอย่าไปอย่าไปคิดฆ่าตัวตายอยากตายไม่ถูกทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสให้มีความสุขให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปต่อเองแล้วตอนเนี้ยมีร่างกายเนี่ยมันสร้างเหตุได้ตอนนี้สร้างเหตุได้เข้าใจไหมเออตายปั๊บวันนี้ยายเศร้าอยู่ยายลงไปเลยนะจิตมันไปสร้างภพต่อนะนี่เรื่องจริงนะพุทธเจ้าไม่ได้หลอกลวงคนนะมันสร้างภพอย่างนี้แหละยายจะคิดว่าโอ้กูเศร้าจังเลยฆ่าตัวตายแล้วเดี๋ยว happy ไม่มีทางนะหมอบอกให้ พอเข้าใจไหม อยู่ต่อไปก่อน การอยู่มีความมีการมีประโยชน์ในการสร้างเหตุให้ดีได้ สร้างเหตุให้จิตใจเรามีความสุขได้ เข้าใจไหมคุณยาย ส่วนยาสารเคมีเดี๋ยวหมอช่วย หมอให้ยาลดเกร็งยังอยู่เนาะ
ยังอยู่นี่
อ่าไม่ต้อง เดี๋ยวหมอฉีดวิตามินให้
อืมคือจะมือสั่น
อ่าเดี๋ยวหมอฉีดวิตามินให้นะ
สั่น
เข้าใจไหม อยู่สร้างเหตุดีๆ เชื่อหมอ อย่าไปเบื่อ เนี่ยหมอทำเนี่ยถามว่าหมอเหนื่อยไหมเนี่ยดูคนเด็ก แต่ใจผมมีความสุขตลอดเวลาเลย เพราะ เพราะว่าผมรู้ว่าผมสร้างเหตุอยู่ แค่นั้นเองนะ แล้วไม่ พอสร้างเหตุอย่างนี้ไม่กลัวตายนะ ไม่กลัวแบบไม่กลัว ไม่ ไม่ได้กลัวไม่ได้อยากนะ แต่ว่าถึงเวลาเราก็จะไม่ได้กลัว เพราะใจเราดีอยู่ นะ อย่าเพิ่งตายไม่ได้นะ อ้าว <laughs> ตายไม่ได้นะ เชื่อหมอนะ เตือเชื่อหมอนะ ตายไม่ได้นะ
อันนี้เป็นยาเกร็ง
ถึงเวลามันตายเอง อย่าไป อย่าไปทำมัน คนเราถึงเวลาตายเองทุกคน อีกไม่เกินห้าสิบปีในนี้ไม่เหลือสักคน <laughs> จริงไหม ไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวถึงเวลาไปเอง ตอนอยู่ทำให้ดี สำคัญมากนะ ตอนอยู่ทำให้ดีนะ เข้าใจไหมล่ะ โดยเฉพาะใจเราเองนี่เนี่ย ดีที่สุดเลยต้องทำให้ดี ดีที่สุดคือใจเรา ไม่ต้องทำให้คนอื่นดี ทำให้ใจเราดีให้ได้นะ เป็นกำลังใจให้นะ
มันมีคนอื่นมาทำให้เราใจไม่ดีค่ะ
มันเป็นเพราะเรารู้ไหม เราไปคาดหวังให้คนอื่นเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ เราเลย เราเลย เราเลยไปทุกข์ไง
แล้วคนอื่นมาคาดหวังเราบังคับจิตใจเรา
อ๋อช่าง คิดงี้ คาถาหมอศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ช่างแม่มัน เข้าใจไหม มึงจะทำอะไรช่างเรื่องมึงนะ ช่างแม่มันทั้งนั้นน่ะ จริงๆหมอคิดงี้จริงๆนะ หมอไม่ได้พูดเล่นนะ แล้วสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม อย่าไปคิดอะไรมาก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมหมด ช่างแม่มันไว้ มึงจะทำอะไรก็ทำเถอะ มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก เพราะใจกูดี คิดอย่างนี้นะ ไม่มีใครทำอะไรหมอได้นะ แต่หมอคิดอย่างนี้จริงๆนะ มึงจะทำอะไรทำไปเลย มึงจะเอาหัวเดินลงใต้ดิน เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกู ไม่เกี่ยวกับกูจริงๆ หมอคิดอย่างนี้จริงๆ คนนู้นจะยังไงคนนี้เรื่องของมึงทั้งนั้น จริงๆ มันเป็นเพราะเราไม่ใช่เพราะเขา เราไปเข้าใจผิด เราทุกข์เพราะเขาไม่จริงอ่ะ เราทุกข์เพราะเราแหละ เราอยากให้เขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นั่นแหละ เราเลยทุกข์ เข้าใจไหม เออ ช่างแม่มันนะจบเลย หมอบอกให้ ทำใจให้ดีนะ โอเคนะ อ้าว วันนี้ให้กำลังใจนะ จ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เนี่ย
เห็นไหม